ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไทวันนี้นิทานอีสปแสนสนุก2ภาษาไทยอังกฤษนะคะ มาดูกันเลยว่าจะสนุกขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยจ้า
The Horse, the Hunter, and the Stag. One day, a horse and a stag got into a fight. Both wanted to become the owner of the field. The field was a source of food for both of them. The horse rushed to the hunter to ask him to get rid of the stag. The hunter agreed to help, but said,
If you want to beat the stag, you have to agree to be reined and saddled. Then I will be able to take you to hunt the stag more easily.
The horse readily agreed. The hunter immediately put the rein and the saddle on the horse. With the help from the hunter, the horse finally beat the stag. Then the horse said to the hunter,
Well, you should take the rein and the saddle off of me.
The hunter said,
I am afraid not, my friend. I think I should keep you.
Eventually, the horse became the hunter's slave for the rest of its life. Moral of this fable? If you allow men to use you for your own purposes, they will use you for theirs.
นิทานอีสปเรื่อง ม้านายพรานและกวาง ครั้งหนึ่ง ม้ากับกวางเกิดทะเลาะวิวาทกัน เพราะต่างก็ต้องการเป็นเจ้าของทุ่งหญ้า ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของพวกมันทั้งคู่ เจ้าม้ารีบไปขอให้นายพรานช่วยกำจัดกวาง นายพรานตอบตกลงจะช่วย แต่บอกมันว่า
ถ้าเจ้าอยากเอาชนะกวางให้ได้แล้วก็ เจ้าต้องให้ข้าใส่บังเหียนไว้ที่ปากของเจ้า และต้องยอมสวมอานนี้ไว้ที่หลัง เพื่อที่ข้าจะได้พาเจ้าขับไล่พวกกวางได้สะดวก
ม้าได้ฟังก็ยินดีทำตาม นายพรานจึงใส่อานและบังเหียนที่ตัวม้าทันที ด้วยความช่วยเหลือของนายพราน ม้าจึงมีชัยเหนือกวางในที่สุด พอถึงตอนนั้นมันก็บอกกับนายพรานว่า
เอาล่ะ ท่านช่วยปลดอานกับบังเหียนออกไปจากตัวข้าเสียที
แต่นายพรานกลับตอบว่า
ไม่ได้หรอกเพื่อน ข้าว่าข้าน่าจะเก็บเจ้าไว้ดีกว่า
สุดท้ายเจ้าม้าก็กลายเป็นทาสแรงงาน รับใช้นายพรานไปจนชั่วชีวิตของมัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเราหวังผลประโยชน์จากใคร เขาย่อมหวังผลประโยชน์จากตัวเราเช่นกัน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย